ผิดหวังเพราะหวังผิด โดยสุพิศรา เจริญศรีศิลป์ จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้น เพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ พระองค์เท่านั้นเป็นศิลาและความรอดของข้าพเจ้า ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว สวัสดิภาพและเกียรติของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้า ศิลาแข็งแกร่งและที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือพระเจ้า สดุดีบทที่ หกสิบสอง ข้อ ห้า เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ฉันได้รับการตอบรับให้เข้าเรียนปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยในต่างประเทศที่ฉันได้ยื่นสมัครไป เป็นธรรมดาว่าเมื่อสิ่งที่อธิษฐานนั้นกลายเป็นจริง การขอบคุณพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเลยเป็นเรื่องง่าย แต่ขั้นตอนต่อไปของการจะเข้าเรียนต่อก็คือ การหาทุน แน่นอนว่าก่อนจะได้รับการตอบรับจากมหาวิทยาลัยนั้น ฉันได้ยื่นสมัครขอทุนปริญญาโทไปแล้ว และเตรียมตัวสอบนานกว่า สาม เดือน ตั้งแต่ก่อนสอบ ขณะสอบ และระหว่างรอผลสอบ ฉันตั้งหน้าตั้งตาอธิษฐานอย่างจริงจัง ฉันบอกพระเจ้าเสมอว่า ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ แต่ถ้าได้ทุนก็จะดีมาก และไม่นานมานี้ ผลสอบออกมาว่า ฉันไม่ผ่าน จากที่คิดมาตลอดว่า ตัวเองจะรับได้ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง เพราะฉันทำเต็มความสามารถแล้ว และฝากความหวังฝากผลลัพธ์ไว้กับพระเจ้า แต่เปล่าเลย เมื่อผลสอบออกมา ฉันกลับรู้สึกผิดหวังในพระเจ้าและในตัวเองมาก ฉันไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังตัดสินความรักที่พระเจ้ามีให้ ผ่านสิ่งที่พระองค์ประทานให้ และวัดคุณค่าของตัวเองผ่านสิ่งภายนอกที่มี เช่น คะแนนสอบ ที่ทำงาน ความสามารถ หรือเงิน เหตุการณ์นี้ทำให้ฉันได้กลับมานั่งคิดจริงๆจังๆว่า ฉันกำลังฝากความหวังไว้ในสิ่งของที่พระเจ้าประทานให้ หรือฝากความหวังไว้ที่พระลักษณะและพระสัญญาของพระเจ้ากันแน่ ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ฉันมารู้จักพระเจ้าได้ไม่นาน ฉันรู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าแสนดี พระเจ้าทำได้ทุกอย่าง และฉันก็เคยได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่ตรงกับความต้องการของฉันมาหลายต่อหลายครั้ง ฉันไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังตั้งความหวังกับพระเจ้า ว่าจะต้องเติมเต็ม และคอยตอบตามสิ่งที่ฉันอยากจะได้ตลอด เช่น อยากสอบให้ได้คะแนนดีๆ อยากทำงานที่ดี อยากมีชีวิตและครอบครัวที่ดี แต่เมื่อผลลัพธ์ไม่ได้ออกมาตามที่คาดหวังเอาไว้ ฉันก็ตัดสินพระเจ้าว่า พระองค์ไม่รู้หรอว่าฉันมีความจำเป็นมากแค่ไหน ไหนพระองค์บอกว่ารักฉันไง พระองค์บอกเองว่ารู้ทุกอย่างไม่ใช่หรอ ฉันตัดสินพระเจ้าและความรักของพระองค์จากสิ่งภายนอกที่พระองค์ประทานให้ฉัน หนำซ้ำ ฉันยังหันกลับมากล่าวโทษตัวเองว่าทำได้ไม่ดีพอ กดดันตัวเองให้ไปถึงมาตรฐานที่สูงเกินความเป็นจริง และคอยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพื่อสร้างแรงผลักดันในทางลบให้กับตัวเอง ฉันรู้สึกพอแล้วกับคำว่าความหวัง ถ้ามีความหวังแล้วมันจะต้องเจ็บปวดและหัวเสียทุกครั้ง ฉันขอไม่มีความหวังดีกว่า ทุกๆครั้งที่ฉันได้ยินคำว่า ความหวัง ผ่านคำเทศนาหรือเพลงนมัสการ ฉันจะรับฟังคำนั้นโดยรู้สึกสะดุดอยู่ในใจเสมอ ฉันไม่เคยเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่าความหวังเลย เพราะฉันเชื่อมาตลอดว่า เมื่อคนเรามีความหวังหรือความคาดหวังในสิ่งใดก็ตาม สิ่งที่จะตามมาก็มีแต่ความผิดหวัง เพราะฉะนั้น ถ้าฉันไม่หวัง ฉันก็จะไม่ผิดหวัง และฉันก็จะไม่ต้องเจ็บปวดกับผลลัพธ์ในอนาคตที่ฉันไม่อาจจะคาดการณ์ได้ แต่คำว่าความหวังที่ฉันเคยคิดว่าฉันเข้าใจมาตลอดนั้น มันเป็นความคิดความเข้าใจที่ผิดเพี้ยนไปหมด จริงๆ แล้วคำจำกัดความของความหวัง อ้างอิงจาก Cambridge Dictionary ก็คือ ความปรารถนาที่อยากจะให้บางสิ่งเกิดขึ้นหรือเป็นจริง แต่ไม่มีเครื่องยืนยันได้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริง คนเรามักจะตีความคาดหวังโดยมุ่งเน้นหรือจดจ่อในสิ่งที่เราขอและปรารถนา แต่เรากลับไม่ได้สนใจเลยว่าผู้ที่เราฝากความหวังนั้นคือใครกันแน่ เมื่อเวลาผ่านไป ฉันได้รู้จักพระลักษณะของพระเจ้า และได้เรียนรู้พระวจนะและพระสัญญาของพระองค์มากขึ้น ฉันถึงได้เข้าใจว่า ความหวังที่แท้จริงนั้นไม่ใช่ความคาดหวังในสิ่งที่พระเจ้าจะประทานให้ เพื่อสิ่งสิ่งนั้นจะมาตอบสนองความปรารถนาของตัวเอง แต่ความหวังคือความเชื่อว่าเหตุการณ์ทุกอย่างรวมกันจะเกิดผลดีกับคนที่รักพระเจ้า โรมบทที่ แปด ข้อ ยี่สิบแปด เป็นความมั่นใจในพระเจ้า ที่แม้ว่าท่ามกลางปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต พระเจ้าก็ยังคงสถิตอยู่กับเรา และพระองค์ทรงอยู่เหนือปัญหา และความท้าทายที่เรากำลังเผชิญอยู่ แม้ในช่วงเวลาที่อนาคตของเราจะดูไม่แน่นอน อ้างอิงจากหนังสือ The Case for Hope by Lee Strobel การมีความหวังที่สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนั้นมันสำคัญ แต่การมีความหวังในผู้ใดนั้นสำคัญมากกว่า เมื่อเรามีความหวังในพระเจ้า ในพระลักษณะที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และพระสัญญาของพระองค์ที่เป็นความจริง เราก็จะได้รับการชูใจอย่างมากมาย ฮีบรูบทที่ หก ข้อ สิบแปด และเมื่อเราเชื่อว่าเรากำลังเดินอยู่ในแผนการที่ดีเลิศที่พระเจ้าตรัสเตรียมไว้ให้กับเรา เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเรา เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เรา เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาใด เราก็ยังคงขอบพระคุณพระเจ้าและมีความหวังต่อไปได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังคงมีหลายต่อหลายเรื่องที่ฉันยังไม่เข้าใจ และยังหาคำตอบไม่ได้อย่างชัดเจน แต่ฉันรู้สึกดีใจ และขอบคุณพระเจ้าที่ได้รู้ และย้ำความจริงในเรื่องความหวังนี้อีกครั้ง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการไม่ได้ทุนครั้งนี้ เพราะเหตุการณ์นี้แหละ ที่ทำให้ลูกได้กลับมาสำรวจใจตัวเองอีกครั้ง และเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกได้เขียนบทความนี้ออกมา และลูกเชื่อว่า แม้สถานการณ์ในอนาคตจะน่ากลัวและไม่แน่นอน ไม่ว่าลูกจะต้องเดินในทางที่ยากลำบากอีกแค่ไหน โดยพระองค์ลูกจะตะลุยกองทัพและกระโดดข้ามกำแพงได้ เพราะพระมันคาของพระองค์ก็ไร้ตำหนิ พระดำรัสของพระองค์เป็นเครื่องพิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว พระองค์ทรงเป็นโล่ของทุกคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ สองซามูเอลบทที่ยี่สิบสอง ข้อ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด และลูกวางใจและหวังใจในพระเจ้าที่สุดยอดของลูก สุดท้ายนี้ ถ้าคุณกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือพบกับความผิดหวังอยู่ ขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้เผชิญหน้ากับมันเพียงลำพังนะ มีคนอีกมากมายร่วมสู้ไปกับคุณ และที่สำคัญ พระเจ้าทรงอยู่ข้างๆคุณเสมอ ฉันขอหนุนใจว่า ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่ได้ประกาศรับเอาไว้โดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อ ฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบสาม และความหวังที่เรายึดนั้นจะเป็นเสมือนสมอที่แน่นอนและมั่นคงของจิตใจ ฮีบรูบทที่หกข้อสิบเก้า